ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเจมส์ครับ คุณเจมส์เล่าว่า ปกติแล้วคุณเจมส์เป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น หรือที่เรียกกันว่ามีเซนส์ แต่คุณเจมส์ไม่เคยเห็นผีหรือวิญญาณแบบเป็นตัวเป็นตนเลย กระทั่งวันหนึ่ง คุณเจมส์ได้ไปพักในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งทำเลของที่พักเป็นทำเลที่เชื่อกันว่าเป็นทางผีผ่าน จึงทำให้คุณเจมส์ได้พบเจอกับดวงวิญญาณของหญิงสาวตนหนึ่ง นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเห็นผีของคุณเจมส์ ผมเป็นคนที่ชอบเรื่องผีเป็นชีวิตจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังเรื่องเล่า หรือการดูหนังผี ผมนิยมชมชอบทั้งนั้น ที่สำคัญคือผมเป็นคนกลัวผีมาก ถึงแม้ผมจะชอบเสพเรื่องผี เรื่องความลี้ลับ แต่ข้อดีของผมคือผมจะไม่เก็บเอามาคิดต่อ เมื่อรับรู้จบแล้วคือจบ ส่วนตัวแล้วผมไม่เคยเจอผี แต่มีเซนส์พิเศษที่สามารถรับรู้อะไรบางอย่างได้ด้วยความรู้สึก อย่างเช่นอาการเวียนหัว อาการหายใจไม่ออก อาการขนลุก หรืออาการแปลกอื่นๆที่ผมจะรับรู้ได้เมื่อมีสิ่งผิดปกติ ที่ผมรู้เป็นอาการที่เกิดจากการมีสิ่งลี้ลับนั้นเป็นเพราะว่า หลายครั้งที่ผมรู้สึกแบบนั้น ผมมักจะได้รับรู้ในภายหลังว่าสถานที่แห่งนั้น มักจะเป็นสถานที่ที่มีประวัติหรือเรื่องราวที่น่ากลัวสยดสยอง ครั้งหนึ่ง สมัยที่ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่สาม ทางคณะได้จัดให้มีการไปทัศนศึกษาที่ต่างจังหวัด ในวันแรกเราต้องไปพักหน้าสถานที่แห่งหนึ่ง ผมขอไม่เอ่ยถึงชื่อสถานที่ เมื่อเดินทางไปถึงยังสถานที่พัก พนักงานขับรถได้ขับรถบัสเข้าไปจอดที่หน้าตึก ผมและเพื่อนก็ช่วยยกกระเป๋าของอาจารย์ลงจากรถ จากนั้นก็รอให้อาจารย์ท่านหนึ่งไปติดต่อเรื่องที่พักที่คณะของเราได้จองไว้ ในระหว่างที่กำลังนั่งรออยู่นั้น พนักงานขับรถก็ขับรถบัสเคลื่อนออกไป เพื่อนำรถไปจอดยังบริเวณที่จอดรถ ผมจึงได้เห็นว่า บริเวณใจกลางด้านหน้าอาคารที่พักนั้น มีศาลพระภูมิเจ้าที่ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ผมต้องบอกกันว่า ทันทีที่ผมมองไปเห็นศาลพระภูมิเจ้าที่ แวบแรกเลยก็คือ ผมรู้สึกขนลุก ผมไม่ลืมที่จะยกมือขึ้นไหว้เพื่อแสดงความเคารพ และเป็นการแสดงออกถึงความนอบน้อม เพื่อนๆเริ่มพากันไปต่อแถวรับกุญแจห้องจากพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์ โดยห้องหนึ่งจะพักกันสองคน ผมได้พักที่ชั้นสี่กับเพื่อนชื่อว่าอั๋น อั๋นเป็นเพื่อนสนิทของผมมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ชั้นมัธยม ดังนั้นอั๋นจึงรู้ดีว่าผมเป็นคนมีเซนส์ ก่อนที่จะเดินไปถึงห้องพัก อั๋นกระซิบบอกกับผมว่า ถ้าเข้าไปในห้องแล้วมีอะไรแปลกๆให้บอกนะ เพราะอั๋นจะหาข้ออ้างไปขอเปลี่ยนห้องกับคนอื่น ผมเป็นคนมีเซนส์แต่ไม่เคยเห็นผี ส่วนอันเป็นคนเห็นผีแต่ไม่มีเซนส์เตือน ดังนั้นอันจึงบอกกับผมว่า ถ้าผมรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติให้บอกอัน เพราะอันกลัวว่าอันจะเห็นผีกลางดึก เมื่อเปิดประตูห้องออก ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรในทันที อันเองก็ไม่ได้เห็นอะไรเหมือนกัน แต่เมื่อผมก้าวเท้าเข้าไปในห้อง ผมกลับรู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวก ซึ่งผมรู้แล้วว่าอาการนี้ไม่ปกติ ผมจึงรีบสะกิดบอกอันว่าไม่โอเค อันจึงทำหน้าที่ไปหาขอเปลี่ยนห้อง จนได้ห้องใหม่มา ด้วยความที่มานอนในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ผมกับอันจึงเปิดไฟที่ระเบียงหลังห้องไว้ เพื่อให้ภายในห้องไม่ได้มืดจนเกินไปตอนปิดไฟนอน คืนนั้นในขณะที่เราสองคนหลับไปแล้ว จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูหน้าห้องดังขึ้น ผมกับอันจึงลุกขึ้นมานั่งมองหน้ากัน ต่างคนก็ต่างชั่งใจว่าจะเดินไปดูหรือไม่ แต่เสียงเคาะประตูยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่อง ทำให้ผมต้องเดินไปส่องที่ช่องตาแมว ผมก็เห็นว่าเป็นเพื่อนของผมที่ชื่อว่ายู กำลังเคาะประตูห้องผมอยู่ ซึ่งยูก็คือเพื่อนคนที่อันไปขอเปลี่ยนห้อง ผมเปิดประตูห้องให้ยู ยูรีบวิ่งพรวดเข้ามา พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ขอนอนด้วยนะ ห้องนั้นนอนไม่ได้เลย พอได้ยินเพื่อนเปิดประเด็นมาแบบนี้ ผมกับอันก็ถามขึ้นพร้อมกันว่า ห้องนั้นมีอะไร ยูเล่าต่อว่า เต้ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมห้องของยู ไปเล่นที่ห้องอื่นยังไม่กลับมา ยูจึงนอนอยู่คนเดียว ตอนที่ยูกำลังจะหลับนั้น ยูรู้สึกขยับตัวไม่ได้ อาการเหมือนถูกผีอำ ยูจึงพยายามจะลืมตาขึ้นดู แต่ตอนนั้นอยู่ในภาวะสลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่น ยูเห็นเงาดำๆเดินไปเดินมาที่ปลายเตียง ตอนนั้นก็ใจสั่น กลัว พยายามจะลุกขึ้น แต่ว่าขยับตัวไม่ได้ ยูจึงสวดมนต์อยู่ในใจ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แต่พอจะท่องรอบที่สอง ปรากฏว่า มีเสียงเสียงหนึ่งมากระซิบที่ข้างหูของยูว่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต ตามมาด้วยเสียงหัวเราะชอบใจ ยูบอกว่าเสียงที่ยูได้ยินนั้นเป็นเสียงเล็กๆแหลมๆ เหมือนเสียงของเด็ก หรือไม่ก็เป็นเสียงของผู้หญิง เสียงนั้นทำเอายูขนหัวลุก ยูหยุดสวดมนต์ เพราะรู้แล้วว่าการสวดมนต์ไม่น่าจะช่วยอะไรได้ ยูจึงพยายามขยับตัว แต่ยิ่งสู้เหมือนจะยิ่งทำให้เจ้าของเสียงกระซิบนั้นรู้สึกพึงพอใจ เพราะเสียงหัวเราะคิกคักดังมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย แล้วจู่ๆยูก็นึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนบอกว่าถ้าเจอผีมาหลอกมาหลอนให้เรากลัว ให้เราสาปแช่ง แล้วผีจะเป็นฝ่ายกลัวเรา ยูจึงพูดอยู่ในใจว่า ถ้ายังมารบกวนกันอีก จะแช่งไม่ให้ได้ผุดได้เกิด สิ้นความคิดนั้น ความรู้สึกอึดอัดหายใจไม่สะดวก ขยับตัวไม่ได้ก็หายเป็นปลิดทิ้ง ยูจึงรีบลุกจากเตียง แล้ววิ่งหนีออกมาหาผมกับอันที่อยู่ห้องข้างๆ พอยูเล่าจบ อันจึงพูดขึ้นมาว่า นั่นไง ว่าแล้ว ยูหันมามองหน้าผมกับอัน สุดท้ายแล้วพวกผมก็ยอมสารภาพว่าสาเหตุที่ไปขอเปลี่ยนห้องเพราะรู้สึกไม่ดี พวกเราช่วยกันเลื่อนเตียง ซึ่งเป็นเตียงคู่ให้มาชิดกัน เพราะต้องนอนสามคน โดยที่เราเลื่อนเตียงไปชิดผนังห้องด้านที่ติดกับห้องน้ำ พวกเราให้ยูนอนตรงกลาง เพราะยูเพิ่งอกสั่นขวัญแขวนจากเรื่องที่น่ากลัวมาหมาดๆส่วนอันนอนชิดผนัง และผมนอนริมสุด พอนอนไปได้สักพัก ผมเริ่มรู้สึกร้อนและหายใจไม่ออก สักพักอันกับยูก็ลุกขึ้นมานั่ง ทำให้ผมรู้ว่าทั้งสองคนก็รู้สึกเหมือนกับผม สักพักเราก็รู้สาเหตุว่าที่พวกเรารู้สึกอึดอัดเหมือนหายใจไม่ออกนั้น เป็นเพราะว่าแอร์ไม่ทำงาน ลักษณะห้องพักที่นี่จะไม่มีหน้าต่าง เมื่อแอร์ไม่ทำงาน จึงทำให้อากาศภายในห้องไม่ถ่ายเท ผมโทรศัพท์ลงไปที่ front เพื่อแจ้งเรื่องแอร์เสีย เมื่อพนักงานขึ้นมาก็ไม่สามารถแก้ปัญหาให้เราได้ พนักงานแจ้งว่าคงต้องรอช่างมาดูให้พรุ่งนี้เช้า แต่ตอนนี้ห้องเต็มหมดแล้ว จึงไม่สามารถเปลี่ยนห้องให้เราได้ สุดท้ายแล้วในเมื่อไม่มีทางเลือกมาก เราทั้งสามคนก็ต้องอพยพไปนอนที่ห้องของยู แน่นอนว่าเป็นห้องที่ยูถูกผีอำจนทำให้ยูต้องหนีออกมา และพวกเราก็ได้แต่ปลอบใจกันว่า ครั้งนี้เราอยู่กันหลายคนคงไม่มีอะไรหรอก ทันทีที่ผมก้าวเท้าเข้าไปในห้องนั้น ผมรู้สึกเสียวสันหลังและขนลุกตั้งแต่ขาจนถึงหัว แต่ผมก็ไม่ได้บอกเพื่อน ผมพยายามทำใจดีสู้เสือ เพราะตอนนั้นผมง่วงมากแล้ว พวกเราช่วยกันเลื่อนเตียงมาชิดกันเหมือนเดิม และก็จัดตำแหน่งที่นอนเหมือนเดิม พอนอนไปได้สักพัก ผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะยูปลุก ยูถามผมว่าผมได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ผมนิ่งไปสักพัก เสียงนั้นดังมาจากบริเวณระเบียงหลังห้อง เป็นเสียงร้องไห้ ยูกำแขนของผมแน่น ผมก็พยายามพูดปลอบยูไปว่าไม่ต้องไปสนใจหรอกนอนเถอะ ทั้งที่ตอนนั้นใจของผมเองก็เต้นแรงจนจับจังหวะไม่ได้ แล้วยูก็พูดขึ้นมาว่า กูกลัว น้ำเสียงของยูสั่นเครือเหมือนคนจะร้องไห้ แต่เหมือนว่าเจ้าของเสียงร้องไห้นั้นจะรับรู้ได้ว่าพวกเรากลัว นอกจากเสียงร้องไห้แล้วก็มีเสียงเคาะกระจกตามมา ด้วยความอยากรู้ ผมจึงมองลอดผ่านผ้าม่านที่ปิดไม่สนิท เพื่อดูว่าที่ระเบียงมีอะไร แสงไฟสลัวๆจากระเบียงทำให้ผมมองเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ที่ระเบียง ผมใจเต้นเร็วและแรงกว่าเดิมหลายเท่า ผมมองดูอยู่สักพัก ร่างของผู้หญิงคนนั้นก็หายไป แต่ยังไม่ทันที่ความกลัวของผมจะคลายลง จู่ๆไฟที่โต๊ะเครื่องแป้งก็ติดขึ้นมาเอง ผมหันไปมองหน้ายู จึงทำให้ผมรู้ว่าอันเองก็ยังไม่หลับเหมือนกัน พวกเราค่อยๆลุกขึ้น นั่งเอาหลังพิงที่หัวเตียง อันลุกจากเตียงเพื่อวิ่งไปเปิดไฟอย่างรวดเร็ว เมื่อไฟสว่างขึ้นทั่วทั้งห้อง ไฟที่โต๊ะเครื่องแป้งก็ดับลง สิ่งที่ทำให้พวกเราต้องแปลกใจก็คือ ปลั๊กไฟของโต๊ะเครื่องแป้งไม่ได้ถูกเสียบไว้ และไฟติดได้ยังไง ในขณะที่อันยืนจับสายไฟโต๊ะเครื่องแป้งเพื่อโชว์ให้พวกเราดูอยู่นั้น จู่ๆไฟก็ดับลงทั้งห้อง อันกระโดดขึ้นมาบนเตียงอย่างไว แล้วอันก็ตะโกนร้องเสียงหลง พร้อมทั้งกระโดดลงจากเตียงอย่างไวเช่นกัน อันไปยืนอยู่บริเวณปลายเตียง แล้วก็ชี้มาที่บนเตียง ผมกับยูก็หันไปมองที่อันชี้พร้อมกัน ผมเห็นร่างผู้หญิงผมยาวนั่งกอดเข่าอยู่ข้างๆยู ด้วยความตกใจ ผมจึงกระโดดลงจากเตียงอย่างไวแล้วมายืนอยู่ข้างๆอัน แต่ยูนั่งตัวแข็งทื่อ จ้องมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นตาไม่กระพริบ ผมกับอันรีบดึงตัวยูลงมาจากเตียง เป็นจังหวะที่ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น แล้วจ้องมาที่เรา เธอยิ้มที่มุมปากแล้วก็หายไป ตอนนั้นยูตัวสั่น เนื้อตัวเย็นเฉียบ ผมกับอันรีบพายูออกจากห้องแล้วไปเคาะห้องเพื่อน โชคดีที่เพื่อนคนนั้นพกของดีติดตัวมาด้วย และเมื่อเอามาคล้องที่คอของยู ก็เหมือนว่ายูมีสติกลับมา เพื่อนๆห้องนั้นก็ช่วยกันปลอบใจเราสามคน แล้วพวกเราก็อยู่ที่ห้องเพื่อนจนถึงเช้า เช้ามาพวกเราก็ไปเก็บของที่ห้อง โดยเริ่มจากห้องของยูก่อน เราไม่ลืมที่จะเก็บของที่เป็นของเต้ออกมาด้วย ก่อนออกมาจากห้อง ผมได้เดินไปเปิดผ้าม่านดูว่าที่ระเบียงมีอะไรหรือเปล่า เมื่อเปิดผ้าม่านออก ผมก็เห็นว่าห้องนี้อยู่ด้านหลังของศาลพระภูมิเจ้าที่ ที่ตั้งอยู่ตรงทางเข้าของที่พักพอดี ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์ทำเลของห้อง ที่ทำให้พวกเราถูกผีหลอกกันเมื่อคืน หลังออกมาจากห้องของยู เราก็พากันไปเก็บของและอาบน้ำแต่งตัวที่ห้องของผม น่าแปลกที่ห้องผมถูกเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้ นั่นแสดงว่าแอร์ไม่ได้เสีย แต่เพราะมีอะไรบางอย่างที่ตั้งใจทำให้พวกเราต้องอพยพกันไปนอนที่ห้องนั้นเพื่อเจอเหตุการณ์ความน่ากลัวเมื่อคืนนี้ ผมได้ไปเจอเต้ที่ห้องอาหาร ผมจึงเข้าไปเล่าให้เต้ฟังว่า เมื่อคืนยูถูกผีหลอกจนต้องหนีไปนอนห้องผม แต่ผมยังไม่ได้เล่าว่าผมกับอันก็เจอมาเหมือนกัน เต้ก็บอกกับผมว่า จะให้กลับเข้าห้องไปได้ยังไงก็ในเมื่อเขาไม่ให้เข้าห้อง คำตอบของเต้ทำให้ผมต้องถามต่อด้วยความอยากรู้ เต้จึงได้เล่าให้ผมฟังว่า หลังจากไปเล่นห้องเพื่อนที่ชั้นสามได้ไม่นานเต้ก็รู้สึกง่วง จึงขอตัวกลับไปนอน พอมาถึงที่ชั้นสี่เต้ก็เดินตรงไปที่ห้อง พอจะถึงหน้าห้อง เต้เห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งยืนอยู่หน้าห้อง เต้เองก็รู้สึกแปลกใจ เพราะตอนออกจากลิฟต์มาไม่เห็นใคร ทางเดินโล่งว่างเปล่า เต้ได้แต่สงสัยว่าผู้หญิงคนนี้โผล่มาจากไหน มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมายืนทำอะไรที่หน้าห้องของเต้ เต้บอกว่าเต้รู้สึกขนหัวลุก และเสียวสันหลังแปลกๆ เต้รู้สึกไม่ดีที่เห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่หน้าห้อง แต่เต้ก็ยังคงเดินเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนั้นเรื่อยๆ สักพักผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามามองทางเต้ เต้เองก็ช็อกใจอย่างสุดขีดเมื่อเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีตาดำ และยืนเท้าไม่ติดพื้น เต้หยุดชะงักและก็เดินถอยหลังออกมา สายตาก็ยังจับจ้องไปที่ผู้หญิงคนนั้น เธอค่อยๆแสยะยิ้ม แล้วก็เดินทะลุประตูหายเข้าไปในห้อง จากนั้นเต้ก็วิ่งหนีกลับลงมาหาเพื่อนที่อยู่ชั้นสาม เต้เล่าให้เพื่อนฟังว่าไปเจออะไรมา ทุกคนต่างก็เป็นห่วงยูจึงพยายามโทรหายูเพื่อเรียกให้ยูลงมาข้างล่าง แต่ยูไม่รับโทรศัพท์ สุดท้ายจึงตัดสินใจพากันไปหายูที่ห้อง แต่เมื่อไปถึงก็เห็นว่ายูกำลังเคาะประตูห้องผมอยู่ แล้วก็เห็นว่าผมเปิดประตูมารับยูพอดี เพื่อนๆจึงพากันกลับลงไปที่ชั้นสาม และผมก็เล่าเรื่องที่พวกผมเจอผู้หญิงคนนั้นให้เต้ฟัง นั่นถือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้เจอผีแบบเป็นตัวเป็นตน และนับจากวันนั้นมา เหมือนประสาทสัมผัสพิเศษเกี่ยวกับการมองเห็นของผมถูกเปิดใช้งาน เพราะนอกจากผมจะสัมผัสสิ่งลี้ลับผ่านความรู้สึกได้แล้ว ผมยังสามารถมองเห็นพวกเขาเหล่านั้นได้อีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ